คนนะครับ ผมพูดเลยว่าทุกคนก็ จะพูดว่าไงอะ ทุกคนเข้าใจปะ คือ FC ที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่าไม่ชอบกันหรืออะไรเงี้ย คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน ผมอะ คือผมอยู่ตรงกลางถูกปะ ผมอะจะเห็นทุกอย่าง ผมจะเห็นทุกฝ่ายว่าฝ่ายไหนเป็นยังไง ฝ่ายไหนเป็นยังไง ผมก็พูดไปตรงนี้เลยว่าแบบว่ามันทุกคนนะครับ มันไม่มีใครหรอกครับที่จะดี 100% อะ ทุกคนเข้าใจปะ ผมพูดแบบนี้ก่อน ว่ามันไม่มีหรอกครับที่ อันนี้พูดจากความรู้สึกนะ จากความรู้สึกแล้วก็จากที่เราได้พบเจอนะครับ ทุกคนนะครับ ไม่มีใคร รวมถึงตัวผมเอง ไม่มีใครดี 100% หรอกครับ ทุกคนมันก็มีจุดที่แบบว่าไม่ดีอยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้ว แต่แค่ว่า ณ วันเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไงว่า คือตอนนี้ FC เราเนี่ย มาต่อว่ากัน ด่ากัน ลงด่ากัน สร้างช่องใหม่มาด่ากัน ซึ่งผมมองว่าแบบ ทำไมวะ แบบ ตรงเนี้ยมันคือโลกของผมอะ ทำไมใครก็ไม่รู้ต้องมาทำให้โลกของผมมันดูไม่น่าอยู่ด้วยอะ คือผมรู้ไว้ว่าทุกคนต้องมีการไม่พอใจกัน ไม่ชอบกันอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนมันอย่าลืมว่าคำนี้นะ ว่าทุกคนก็ไม่ได้ดี 100% แต่ใครตั้งมาด่าก่อน คนนั้นคือได้เปรียบ อย่างนั้นหรอ มันไม่ใช่นะ สำหรับผม ผมไม่เคยปกป้องใคร แต่ผมพูดตามสิ่งที่ผมเห็นว่า ทุกคนไม่ได้ดี 100% นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบกัน หรือว่าไม่พอใจ ไม่ชอบคนนี้ ไม่ชอบคนนั้น ก็ต่างคนต่างอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปด่าใคร แค่นั้น การที่ผมบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปด่าใครเนี่ย ผมไม่ได้มาปกป้องใครนะ แต่ผมปกป้องโลกของผมเนี่ย โลกของผมที่ใครหลายคนเนี่ย ที่คน 2,600 คนอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นโลกของผม แต่คุณน่ะมาด่ากันทำให้โลกของผมเนี่ยมันดูไม่น่าอยู่อะ แล้วใครเขาจะเข้ามาล่ะ FC บ้านนี้ยังด่ากันอยู่เลย ใครเขาจะเข้ามา คือว่าผมบอกว่า คือคุณไม่มีสิทธิ์มาด่ากันในโลกของผมนะ เข้าใจปะ คือไม่ชอบกันเนี่ย ทำไมวะ สำหรับผมอะ ผมไม่ชอบใคร ผมก็คือไม่ยุ่ง ผมจะไม่พูดถึงด้วยซ้ำ จะมาด่ากันทำไมอะไรเงี้ย คือไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่งไง ผมขอนะ วันเนี้ยผมมาแบบว่า ผมขอนะว่า ผมไม่อยากเห็นอีก คือผมเนี่ยเป็นศิลปินเนี่ย ผมพัก 6 วัน แต่ว่าผมมาเลื่อนต่อดูอะ อ้าว FC กูด่ากันอีกแล้ว FC กูด่ากันอีกแล้ว เนี่ย ผมสบายใจตรงไหนวะ ทำอะไรอะ คิดถึงตัวผมบ้าง คือคนดีมันมีแต่ว่าทุกคนนะอย่าลืมว่าทุกคนเนี่ย ไอตัวคนที่ไปด่าเขาอะ ใครก็ไม่รู้แต่อย่าลืมว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้มันไม่มีใครดี 100% หรอก ผมพูดเลย แต่แค่ว่าผมไม่ชอบว่าเวลาผมไปเห็นอะไรเงี้ยครับ เอามายัง แค่นั้นเองคือมันเป็นพื้นที่ของผมแต่ว่ามาแบบ คือเป็นผมอะผมไม่ชอบอะผมก็ไม่ยุ่งไง ผมใครแบบว่าไอ้นั่นตรงไหนพิมพ์มาได้เลยนะ วันนี้ว่างด้วย เพราะว่า คือแล้วผมพูดเลยนะผมเห็นหลายอย่างมากเดี๋ยวด่าคนนั้นด่าคนนี้ แต่ผมขอยืนยันนะตรงเนี้ยว่าสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะ ผมไม่เคยโกหกใคร ผมไม่หลอกลวงใคร ผมไม่ได้พูดให้ความหวังใคร ผมไม่ได้ทำเพื่อต้องการเงินจากใคร และผมก็ และสิ่งที่ผมทำทุกอย่างนะ ผมไม่เคยทำผิดต่อใคร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ ไม่ว่าใครนุ่นพ่อแม่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือผมไม่ได้ไปทำอะไรลับหลังใครผมก็ไม่จำเป็นผมไม่เคยสนใจนะเพราะว่าสิ่งที่พิมพ์กันเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมองผมเป็นคนไม่ดีอะ มองผมเป็นคนไม่ดีปุ๊บแต่ว่าผมก็ไม่พูดเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ได้ทำแต่บางอย่างมันถ้ามันเกินไปอะผมก็ต้องพูดบ้างว่า เฮ้ยนี่มันพื้นที่ของผมแต่คุณจะมาทำให้โลกของผมอะมันดูไม่น่าอยู่แบบเนี้ยมันได้หรอ ผมพูดเลย ผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกถามพี่เซลนกดูก็ได้ผมไม่เคยสนใจนะดราม่าแต่นะวันนี้คือมัน ผมปล่อยจนคิดว่า กูไม่ชอบไอ้คนเนี้ยกูมาตั้ง TikTok ใหม่กูมาด่ามัน อย่างเงี้ยมันได้หรอ แล้วมันทำคืออะไรอ่ะก็คือแฟนคลับกฤษดาแล้วมันทำให้โลกของผมมันไม่น่าอยู่นะคือนะวันนี้นะ ผมรู้ว่า น้อยคนที่มันจะแบบว่าชอบกันอะ แต่ถ้าไม่ชอบกัน ก็แยกย้ายไม่ต้องมาด่ากันต่างคนอยากมาหาผมก็มาผมมีเวลาให้กับทุกคนนะครับ แล้วผมเดี๋ยวเรื่องนี้อีกเรื่องนะครับ คือเอานี้เรื่องในต่อก่อน อันนี้คือความ ผมเครียดจนผมนอนไม่หลับนะทุกคนผมนอนหลับไม่สนิทนะ เพราะว่าผมเครียดอะแบบว่า ผมหลับตาเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าจะแบบมันจะหลับอะหลับปุ๊บ10 นาทีตื่นอะไรเงี้ย คือผม เขาเรียกอะไรอะ มันพะวงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยผมมีความสุขมาก ในการทำงาน ในการ เจอแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ผมนอนไม่หลับนะผมพูดตรงเพราะว่าแฟนคลับมาด่ากันเองอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วด่ากันเองแล้วมาพาดพิงผมด้วยว่าผมแบบ ไปแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย ผมจะบอกเลยว่าผมแบบผมงงนะว่าเออผมไปทำอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ คือผมไม่เข้าใจไงว่าจะไปด่ากันเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าไม่ชอบกันก็แยกย้ายครับทุกคน ไม่ชอบกันก็แค่ไม่ต้องยุ่งกัน ไม่ต้องด่ากันครับ แค่นั้น เพราะว่าสำหรับผมอะผมก็มีคนที่ผมไม่ชอบ แต่ว่าผมก็ไม่เคยไปวุ่นวายหรือว่าไม่เคยคิดจะเอาไปด่าใครนะฮะ แต่ว่าผมก็ แล้วคนที่มาตั้งกระทู้ด่าเนี่ยแล้วที่มาแบบว่าพาดพิงถึงผมนะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอะ support เพื่อ support ผมเปล่า น่าจะไม่ได้ support ผมด้วยซ้ำแต่ว่ามาด่าผมอะไรเงี้ย ผมก็งงไง เออ แล้วมีหลายเรื่องนะทุกคนนะ ผมแบบว่า นอนไม่หลับอะผมเครียดงานก็เครียด แล้วไอ้นี่ก็เครียด คือผมถามหน่อยว่าสมมุติ ไม่ชอบเขาอะแต่ไปให้ค่ากับชีวิตเขาทำไม ผมจะคิดแบบนี้ ไม่ชอบ ก็ไม่ต้องไปลงอะไรด่ากัน ไม่ชอบก็แค่แยกย้าย ไม่ชอบก็แค่ต่างคนต่างอยู่ แค่นั้นเอง ผมขอแค่นี้นะ เรื่องนี้นะไอ้เรื่องการลงด่ากันนะ แล้วก็ไอ้เรื่องว่าแบบ อะไรวะ ผมไม่ได้โมโหหรอก แต่มันเครียด ใช่ไม่ชอบก็ดูแลตัวเองกัน แค่นั้น เกิด